สวัสดีครับยินดีรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับคู่แรกเปิดหัววันประจำค่ำคืนวันเสาร์นะครับ นิวคาสเซิลนะครับวันนี้เปิดเซนต์เจมส์ปาร์คแพ้บอร์นมัธไปแบบช็อกคาลังเลยนะครับ1-4 โดยจัสตินไคเวิร์ดนะครับถือว่าเกินคาดมากวันนี้กดแฮตทริกเลยนะครับแล้วก็จ่ายอีกหนึ่งด้วยนะครับถือว่ามีส่วนร่วมทั้ง4ประตูเลยในวันนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวทำให้ทัพเดอะเชอรี่เนี่ยมาแบบชนะได้แบบใครๆก็ไม่น่าจะคาดคิดว่าจะมาในรูปการแบบนี้นะครับซึ่งในรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะครับเราก็มาไล่ดูกันเลยดีกว่าเริ่มที่11ตัวจริงกันก่อนฝั่งนิวคาสเซิลวันนี้นะครับมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูมาตินดูบาฟกาหลัง4คนแดนเบิร์นจับคู่สเวนบอตแมนแบ็กซ้ายลูอิสฮอลแบ็กขวาทีโน่ลิปลาเมนโตกองกลาง3คนซานโดโตนาลีโจลิงตันบูโน่กิมาไรส่วน3ประสานในเกมลุกแอนโทนีกอร์ดอนเจคอบเมอร์ฟี่และอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับในวันนี้เนี่ยก็ มาในชุดที่ค่อนข้างจะ full ชุดเดิมเลยนะครับสำหรับนิวคาสเซิลพอลงตัวแบบนี้แล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรสำหรับเอ็ดดี้ฮาวนะครับเหมือนกับที่เขาทำมาในฤดูกาลที่ไปแชมเปี้ยนลีกปี 22-23 นะครับถ้าสมมติทีมลงตัวอยู่แล้วเขาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับวันนี้ก็เป็นประมาณนั้นเลย ส่วนทางบอร์นมัธนะครับมาในระบบ 4-2-3-1 ของอันโดนีราล่านะครับประตูเกป้าอาริซาบาลากาหลัง4คนดีนฮุยเซนจับคู่อิเลียสบันยี่แบ็กซ้ายมิลอสเคอร์เคสแบ็กขวาลูอิสคุกกองกลาง2คนไทเลอร์อดัมจับคู่เรอันคริสตี้ส่วน4ตัวบนนะครับจัสตินไคเวิร์ดเป็นกลางลุกปีกซ้ายของตัวเซเมนโยปีกขวาเดวิดบรูคและศูนย์หน้าตัวเป้าดันโกออตตาร่านะครับต้องบอกว่าทางบอร์นมัธเนี่ยการจัดทัพของเขาก็ค่อนข้างตัวบาดเจ็บเยอะนะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยไล่ๆมาแล้วเนี่ยเกือบจะ10คนเลยนะครับในข้างหลังเนี่ยก็จะมีมาร์กอสเซเนซี่นะครับอดัมสมิธ แล้วก็จะมีอาราโคที่ซื้อมาใหม่ในเม็กซิโกแบ็กขวาชาวเม็กซิโกหายไปเหมือนกันนะครับตัวลุกเนี่ยก็เพียบนะครับกองหน้าไม่มีใช้เลยไม่ว่าจะเป็นเอวานินสันจากปอร์โต้ที่ซื้อมาปีนี้เป็นตัวหลักก็เจ็บนะครับเอลเนสอูนาวปิดเทอมยาวไปแล้วนะครับจากการต้องไปผ่าตัดเท่ากับกองหน้าเนี่ยวันนี้ต้องเป็น false nine ดันโกออตตาล่านะครับ ส่วนในกลางรุกเนี่ยก็ไม่มีมาคัสทาเวอร์เนียที่ปกติจะเป็นตัวหลักนะครับหลุยส์ซินิสเตราที่ไม่ใช่ตัวหลักเป็นตัวเปลี่ยนเกมก็หายไปอีกนะครับทำให้วันนี้เนี่ย คือมันก็ออกมาเป็นโฉมใน11ตัวจริงที่ผมไล่ไปเมื่อสักครู่นี้แหละครับก็จะเป็นแบบผสมตัวสำรองเข้ามาด้วยนะครับโดยมีเซเมนโยเนี่ยเป็นตัวหลักแล้วถ้าพูดถึงในมานั่งสำรองตัวเปลี่ยนเกมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งล้วนๆเลยนะครับจะมีเพียงแค่เจฟบีสันเนี่ยที่พอจะคุ้นหน้าคุ้นตาเคยเล่นกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอยู่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับนอกนั้นนี่ถือว่าเป็นแบบ ดาวรุ่งหมดเลยเท่ากับจะไม่มีตัวเปลี่ยนเกมเลยวันนี้ก็ได้ว่าได้นะครับสำหรับทางบอร์นมัธของอิลาโอล่านะครับภาพรวม squad ก็เป็นประมาณนี้ดูทางนิวคาสเซิลค่อนข้างดีกว่าพอสมควรเลยนะครับแต่ในรูปเกมที่ออกมาเนี่ยก็มาดูกันทีละครึ่งเลยแล้วกันนะครับเริ่มจากครึ่งแรกเปิดมาก่อนผมมองว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะสูสีกันเลยนะครับโดยนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นฝ่ายที่ครองบอลดูจะเหลื่อมๆกว่านะครับตามที่ค่อนข้างคาดไว้เพราะว่าเป็น ทีมที่เล่นในบ้านนะครับแล้วนิวคาสเซิลเนี่ยจะเปิดเกมรุกใส่ทีมเยือนอยู่แล้วนะครับก็ดูจะมาตามปรัชญาที่ตัวเองต้องการได้ดีอยู่แต่ต้องบอกว่าพอการครองบอลพวกเขาเนี่ย พยายามครองบอลทำเกมรุกแล้วนะครับแต่ไม่ค่อยต่อเนื่องได้ดีสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าบอร์นมัธเนี่ยมา pressing ได้ค่อนข้างดีในแดนบนนะครับทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยออกบอลไม่ง่ายนะครับแล้วหลายครั้งเนี่ยก็เสียบอลแบบแดนหลังขึ้นมาแดนกลางเนี่ยค่อนข้างบ่อยนะครับความละเอียดในการเล่นตรงเนี้ยเป็นจุดตายของนิวคาสเซิลวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับพอไม่ละเอียดเนี่ยบอร์นมัธตัดได้หลายครั้งเรื่อยๆก็เกมสวนกลับพวกเขาวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดีด้วยนะครับแม้ว่าจะขาดตัวที่แบบเจ็บๆไปเยอะก็ตามเนี่ยแต่ต้องบอกว่าตัวที่ลงมาในวันนี้เป็นตัวสไตล์เดียวกันแล้วค่อนข้างเข้าท่าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซเมนโยเนี่ยจะเป็นตัวที่มีความเร็วนะครับออตตาร่าด้วยก็เช่นกันนะครับเป็นตัวที่พอเล่นเชื่อมกันแล้วเนี่ยมันต่อกันติดนะครับไคลเวิร์ดเป็นตัวปั้นมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับทำให้เกมสวนของเขาเนี่ยขึ้นมาได้เรื่อยๆแล้วต้องบอกว่ารักษามาตรฐานได้ดีนะครับสวนแล้วก็ไม่หายนะครับคือถ้าตามปกติแล้วเนี่ยทีมที่เวลาเล่นเป็นรองแล้วเนี่ยเวลาสวนกลับเนี่ยจะขึ้นได้ประมาณเป็นช่วง10นาทีแล้วก็จะหายไปยาวๆจนแบบยื้อไม่ไหวแล้วก็เสียประตูในเกมรับอะไรประมาณนี้นะครับแต่วันนี้คือสวนกลับได้เรื่อยๆทำให้นิวคาสเซิลก็อุ่นใจไม่ได้นะครับเวลาจะทำเกมรุกทีก็ต้องพะวงหน้าพะวงหลังอะไรเงี้ยนะครับจน ที่สุดแล้วก็เสียประตูนะครับซึ่งวันนี้ไม่ดีตั้งแต่ต้นเกมเลยเพราะว่าเสียตั้งแต่นาทีที่5สำหรับนิวคาสเซิลนะครับเกิดจากความผิดพลาดนะครับที่จ่ายบอลกันแดนกลางเนี่ยไม่ดีนะครับแต่ว่าโดน ฮุยเซนดักได้แล้วก็แทงต่อเซเมนโยนะครับทางฝั่งซ้ายก่อนเปิดเข้าในแล้วก็เป็นจัสตินไคเวิร์ดที่ได้ยิงออกนำไปก่อน 1-0 นะครับส่วนเกมหลังจากนั้นนะครับคือนิวคาสเซิลก็ครองบอลนะครับอย่างที่บอกไปโดยก็โดนสวนอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็พวกเขาเนี่ยมาได้ประตูตีเสมอมาค่อนข้างที่จะเวลาโอเคอยู่นะครับไม่ปล่อยให้เกมยืดเยื้อนานมาที่ 26 นะจากจังหวะเตะมุมนะครับของลูอิสฮอลเปิดเข้าไปแล้วก็เป็นมูโน่กิมาไรส์ที่โขกได้นะครับลูกนี้บอลหมัดก็ต้องบอกว่าป้องกันการเตะมุมลูกนี้พลาดไปจริงๆนะครับเลยโดนตีเสมอไป 1-1 แต่ก็เกมหลังนั้นเนี่ย มาบอลหมัดเนี่ยดูค่อนข้างโอกาสโจ่งแจ้งมากกว่านะครับแล้วก็ในช่วงท้ายครึ่งเวลาแรกนะพวกเขาก็มาฉีกหนีออกนะครับมา พลิกแซงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการนำครั้งที่2ในเกมวันนี้จากจังหวะที่ ลิวอาพาธกันอีกแล้วนะครับสำหรับนิวคาสเซิลแดนเบิร์นจ่ายมานะครับแล้วเหมือนกับจะสั้นๆไปเหมือนกันแล้วกีมาไรส์เนี่ยเอาตัวรอดไม่ได้ก็เลยเสียบอลนะครับโดนคริสตี้ตัดได้นะครับก่อนที่จะให้ต่อดันโกออตตาร่าจ่ายแล้วก็เป็นไคลเวิร์ดอีกครั้งหนึ่งที่ได้ยิงนะครับเป็น 2-1 แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ไปนะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับ ก็ต้องบอกว่าทางนิวคาสเซิลเนี่ยไม่มีทางเลือกต้องเปิดเกมรุกเพื่อเอาประตูคืนมานะครับเป็นฝ่ายตามส่วนบอร์นมัธเนี่ยก็เล่นตามประคองเกมตามเกมไปเลยนะครับคือเล่นรับและสวนกลับนะครับก็เลยมองว่าค่อนข้างที่จะเกมเข้าทางพวกเขาเลยในช่วงครึ่งเวลาหลังเพราะว่าเป็นสิ่งที่พวกเขาถนัดอยู่แล้วนะครับโดยเกมครึ่งหลังออกมาเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะไปเข้าทางบอร์นมัธแล้วก็การรักษามาตรฐานพวกเขาเนี่ย ก็ทำได้ดีต่อเนื่องจากในครึ่งเวลาแรกด้วยนะครับในตอนแรกเนี่ยก็อาจจะมี ความกังวลหน่อยนะครับในมุมของผมเนี่ยว่าครึ่งหลังเขาจะรักยืนระยะได้ไหม90 นาทีนะครับเนื่องจากว่าตัวเปลี่ยนเนี่ยไม่มีเลยแต่ก็ต้องชื่นชมจริงๆนะครับในเรื่องของสภาพความฟิตในการเตะถี่ขนาดนี้เนี่ยแม้ว่าตัวเจ็บจะหายไปเยอะแต่นับเป็นแค่เฉพาะเกมนี้เนี่ยถือว่าการยืนระยะทำได้ดีมากๆนะครับกลายเป็นว่าครึ่งหลังเนี่ยถ้าว่ากันครึ่งเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่านิวคาสเซิลชัดเจนนะครับทางนิวคาสเซิลเนี่ยพอบุกไปสัก1ชั่วโมงของเกมผ่านไปได้แล้วก็เริ่มตันๆก็มีการแก้เกมของฮาวนะครับโดย ส่งทาง โจวิลล็อกกับคิลันทิปเปียนะครับโดยผมเริ่มพูดในช่วงพักครึ่งไปเลยคือเขาก็เปลี่ยนสเวนบอตแมนออกนะครับแล้วส่งฟาเบนแชร์ลงมาเนื่องจากว่าดูจะมีปัญหาเหมือนกันกับการที่เจอตัวปราดเปรียวที่มีความเร็วของบอร์นมัธนะครับแล้วก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาด้วยสำหรับบอตแมนนะครับแม้ว่าจะเล่นมาประมาณ2เกมก่อนหน้านี้แล้วก็ตามนะครับแต่ก็นั่นแหละพอเจอลักษณะแบบนี้มันก็ต้องเอาตัวที่ลงชัวร์ๆมาก่อนนะครับซึ่งฟาเบนแชร์ลงมาแต่ก็อาจจะยังดูไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่าทั้ง3คนนะไม่ว่าจะเป็นเบิร์นบอตแมนที่ยืนอยู่แล้วหรือว่าแชร์ที่ลงมาในครึ่งหลังล้วนไม่ใช่เป็นคนที่มีความเร็วทั้งหมดนะครับก็เลยดูจะไม่ได้แก้ไขอะไรตรงนี้สักเท่าไหร่นักนะครับส่วนในแง่การแก้เกมเกมรุกเนี่ยเปลี่ยนนาที66นะครับเพื่อหามิติใหม่ๆลงมาบ้างโดยส่งทิปเปียนะครับลงมาเล่นแบ็คขวาแล้วโยกลิปลาเมนโต้เนี่ยเป็นทางซ้ายถอดฮอออกกับทางโจวิลล็อกนะครับลงมาเป็นกองกลางแล้วก็เอาโจลิงตันไปเป็นปีกขวานะครับเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเหมือนกับหลายๆเกมในฤดูกาลนี้นะครับที่นิวคาสเซิลในตอนแรกที่ไม่ลงตัวเนี่ยก็มีการเอาโจลิงตันไปยืนปีกขวาเหมือนกันในตอนที่เมอร์ฟี่เล่นไม่ออกนะครับซึ่งวันนี้เมอร์ฟี่ก็เป็นลักษณะแบบนั้นเหมือนกันนะครับในวันที่เวลาเขาไม่ใช่เนี่ยก็ต้องรอหา option ใหม่ซึ่งอมิลอนเนี่ยก็เหมือนจะเป็น deadwood ไปแล้วชั่วโมงนี้นิวคาสเซิลนะครับอย่างที่รู้กันในปีนี้ว่าฮาวแทบไม่เลือกใช้เลยตัวลิงตันลงในหลายเกมก็ดีกว่าก็เนี่ยลองมิตินี้ลงมาบ้างนะครับก็ในแง่การเปลี่ยนเกมลงมาเนี่ยผมมองว่านิวคาสเซิลเนี่ยก็ ดูจะไม่ได้ยกระดับอะไรเท่าที่ควรจะเป็นนะครับโดยในวันนี้เนี่ยโจลิงตันโยกมาปีกขวาเนี่ยมีโอกาสหลุดไปก็ลุ้นได้เสียวครั้งเดียวเองนะครับส่วนทริปเปียลงมาเนี่ยผมมองว่าดูจะนอกจากทำเกมรุกทางฝั่งซ้ายของฮอหายไปแล้วเนี่ยก็การทำทางฝั่งขวาของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เติมอะไรมากมายนะครับเพราะว่าโดนตัวปีกของบอร์นมัธเนี่ยกดไว้อยู่แล้วเกมทับเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะพลาดด้วยนะครับเลยไม่ค่อยเห็นจุดไหนที่น่าสนใจเท่าไหร่เหมือนกันนะครับแต่มีตรงที่ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าอาจจะน่าลุ้นหน่อยเนี่ยคือตอนแรกมีลุ้นยิงฟรีคิกระยะอันตรายนะครับประมาณนาทีที่88ท้ายเกมเลยตอนแรกเนี่ยผมเห็นภาพซ้อนแล้วนะครับว่าบอร์นมัธจะเสียแบบเกมเชลซีไหมนะครับที่ลิสเจมเป็นตัวสำรองลงมายิงฟรีคิกเนี่ยนะครับทิปเปียก็ฉมังเหมือนกันแต่กลายเป็นว่าอีซักวันนี้เนี่ยที่ต้องบอกว่าโอกาสเขาเนี่ยไม่มียิงเลยก็ว่าได้นะครับใน open play เนี่ยเหมือนกับอยากจะเรียกความมั่นใจแล้วก็คงจะมั่นใจด้วยนะครับในชั่วโมงนี้เลยขอทิปเปียยิงฟรีคิกแล้วก็นั่นแหละครับออกไปไหนไม่รู้นะครับเนื่องจากว่าเขาไม่ใช่เจ้าของการยิงฟรีคิกอยู่แล้วนะครับผมเลยคิดว่าลูกนี้โอ้โหไม่น่าไปแย่งยิงเลยนะครับถ้ารู้แบบนี้นะครับในสกอร์ที่ตอนแรกเนี่ยมันยังตามกัน 1-2 อยู่ถ้าทิปเปียยิงเข้าไปเนี่ยอาจจะเป็นอีกหน้าหนึ่งก็ได้นะครับก็เนี่ยเป็นการพูดที่แบบเก่งหลังเกมก็ได้นะครับในช็อตเนี่ยเพราะว่า ถือว่ามันมีทิปเปียในสนามยังไงก็น่าจะให้ยิงนะครับไม่น่าไปแย่งเลยลูกนี้นะครับก็ตามนั้นไปปล่อยจังหวะนี้ต่อนะครับซึ่ง ไปในช่วงท้ายเกมเนี่ยคือ ในจังหวะก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เติมมาก็คือบอร์นมัธมีโอกาสฉีกปิดก่อนแล้ว 3-1 ด้วยนะครับจากจังหวะที่ดันโกออตอล่าส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายนาทีที่ 61 แต่ก็ต้องบอกว่าโดนจับเป็นจังหวะบอลออกไปก่อนของซานโดโตนาลี่นะครับที่ จังหวะนี้บอร์นมัธยิงแล้วโตนาลี่ที่สกัดมาในบอลมันออกหลังไปก่อนนะครับก็เลยอดได้ลูกปิดนี้ไปนะครับทำให้เกมมันยื้อไปจนถึงช็อตฟรีคิกนั่นแหละครับแต่ก็จนท้ายที่สุดนะครับนิวคาสเซิลก็มาโดนจนได้แหละครับด้วยเกมที่วันนี้มีปัญหาบาดแผลให้เห็นมากมายจริงๆนะครับนาทีที่ 90+2 นี่จากจังหวะที่กอร์ดอนนะครับพยายามจะเร่งเกมรุกแล้วนะครับตอนนั้นนิวคาสเซิลพยายามทุ่มเร็วกันมาแล้วกอร์ดอนเนี่ยไปจ่ายขวางสนามนะครับซึ่งนั่นแหละครับไปเร่งมากเกินไปหน่อยเลยพลาดโดนไทเลอร์อดัมตัดนะครับบอล ให้กับอดัมตัดต่อให้กับไคลเวิร์ตนะครับที่ ได้อยู่บริเวณไกลจากหัวกะโหลกมานิดนึงนะครับแต่พื้นที่ค่อนข้างเปิดแล้วจากตรงนั้นที่นิวคาสเซิลกำลังจะเร่งทำเกมรุกกันนะครับเชฟไม่ดีเลยก็เลยมีพื้นที่มีเวลาได้ส่องไกลเข้าไปของไคลเวิร์ตนะครับบอลก็ซวบหายเข้าไปในตาข่ายนะครับเป็นการปิดเกมในวันนี้ของทางบอร์นมัธนะครับแต่ก็เป็นมีการยิงเพิ่มมาอีกในท้ายเกมนะครับที่นิวคาสเซิลก็เหมือนกับจะต้องแลกเต็มที่แล้วนะครับแต่คือว่าเหมือนกับเลือดไม่หยุดไหลแล้วตอนนั้นนะครับเป็นแบบแผลโคม่าหนักเข้าไปเลยในนาที 90+6 เนี่ยจากจังหวะที่โดนสวนกลับมานะครับแล้วเป็นไคลเวิร์ตที่กดแฮตทริกไปแล้วโอ้โหเหมือนกับโมเมนตัมวันนี้มันต้องเป็นของเขาแล้วนะครับคราวนี้เป็นคนจ่ายบ้างนะครับให้กับมิลอสเคอร์เคสนะครับที่หลุดมาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายแบบซวบๆเส้นทางเข้าไปนะครับก็เป็น 4-1 ยิ่งหนักเลยนะครับเกินคาดเลยลูกนี้ก็ ตอนแรกในเกมมันค่อนข้างที่จะดูเหลือบๆกันอยู่ตอน 1-2 นะครับแต่ก็นั่นแหละครับมาโดนท้ายเกม 3-1 4-1 เลยอาจจะทำให้สกอร์ในวันนี้มันดูที่จะออกเละไปเกินคาดไปหน่อยสำหรับทางนิวคาสเซิลนะครับซึ่งเกมฟุตบอลก็แบบนี้นะครับถ้าสมมติโมเมนตัมช่วงไหนมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันที่บอร์นมัธเป็นอย่างนั้นจริงๆตอนแรก 2-1 เนี่ยก็คิดว่าดีอยู่แล้วแต่การมาเป็น 4-1 เนี่ยมันยิ่งทำให้ความมั่นใจเขาเนี่ยพลิกจากตอนแรกชนะเฉยๆแบบก็ดีไปละกลายเป็นดีมากขึ้นไปอีกนะครับก็เนี่ยเป็นว่าจบเกมนะครับบอร์นมัธก็จบด้วยชัยชนะ 4-1 ไปนะครับสรุปสิ่งที่เห็นในวันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเป็นวันที่บอร์นมัธสมควรในการได้รับชัยชนะจริงๆนะครับมาตรฐานในครึ่งแรกเนี่ยกับครึ่งหลังถือว่าค่อนข้างทำได้ดีมากๆนะครับคือวันนี้บอลต้องบอกว่าเป็นการเล่น เกมดุดันของนิวคาสเซิลเนี่ยพอมาเจอกับความปราดเปรียวของบอร์นมัธเนี่ยเป็นการแพ้ทางกันแบบหนักมากๆเลยก็ว่าได้นะครับในเกมวันนี้เนี่ยแล้วบอล pressing ของบอร์นมัธเนี่ยดูเป็นระบบค่อนข้างที่จะดีกว่าของนิวคาสเซิลค่อนข้างเยอะเลยในวันนี้นะครับถ้าว่ากันเป็นฟอร์มอ่ะวันนี้คือสมควรละสำหรับชัยชนะของบอร์นมัธนะครับเพราะว่าพอกดตั้งแต่แดนบนเนี่ยนิวคาสเซิลก็ออกบอลไม่ง่ายเลยนะครับโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์เนี่ยวันนี้ปัญหาชัดเจนเลยคืออิลาอูล่าทำการบ้านมาได้ดีมากตัวเซนเตอร์ของนิวคาสเซิลเนี่ยไม่ได้มีความเร็วกันทั้งหมดนะครับแดนเบิร์นบอตแมนฟาเบียนแชร์เนี่ยคือช้ากันหมดนะครับคือในแง่ทางบอลเนี่ยดีกันทุกคนนะครับในหลายๆจังหวะเนี่ยผมเห็นแล้วเขาพยายามใช้ประสบการณ์การเล่นแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับแต่พอแบบเจอจังหวะเลี้ยงแบบปาดเปรียวโดนสวนทีไรเนี่ยโอ้โหรับมือกันไม่อยู่ทั้ง3คนนี้เลยนะครับสำหรับเซนเตอร์ซึ่งทางแบ็กสองข้างเนี่ยวันนี้พอตอนแรกเนี่ยเหมือนกับบอลมั่นใจแหละผมเข้าใจ feel เลยทั้งฮอทั้งลิฟลาเมนโตเนี่ยก็พยายามจะเติมนะครับกลายเป็นว่าโดนแบบมีตัวเซเมนโย ออตตาล่าอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าไคเวิร์ดมาค้ำเนี่ยกลายเป็นว่าต้องพะวงเกมรับมากขึ้นแล้วทีนี้ไม่รู้จะรุกจะรับดีนะครับเลยพะวงกันไปหมดทีนี้รวนเลยนะครับทั้ง4คนในแผงหลังก็เลยนั่นแหละครับออกมาเป็นสภาพในวันนี้ที่โดนสวนเป็นว่าเล่นเลยนะครับถ้าพูดถึงเกมรับเนี่ยที่ ต้องบอกว่าเล่นดีที่สุดในวันนี้ของนิวคาสเซิลเลยก็ว่าได้ต้องเป็นดูบาฟก้าเลยนะครับที่มีเซฟทั้งหมด4ครั้งในเกมวันนี้นะครับผมมองว่า นิวคาสเซิลอาจจะแพ้ขาดไปแบบ 3-1 ตั้งแต่ในช่วงต้นๆครึ่งเวลาหลังแล้วก็ได้ถ้าไม่มีเขานะครับแต่ก็ทำให้เกมในโมเมนตัมยื้อได้จนถึงช่วงท้ายเกมเลยนะครับสำหรับประตูอย่างดูบัฟก้าในวันนี้ผมว่าเขาดีที่สุดของนิวคาสเซิลเลยในวันนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับด้วยการที่มาทุกทิศทุกทางของบอร์นมัธแล้วมาเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายก็ยาวเอาไม่ไหวนะครับ ก็ ต้องโดนไปแต่ละลูกเนี่ยก็แต่เหนื่อยเกินจะรับไหวจริงๆสำหรับดูบัฟก้าตามระเบียบไปนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ไปส่วนเกมแดนกลางก็ พอออกบอลจากหลังมากลางมีปัญหาแล้วนะครับมันก็เสียบอลกันง่ายๆตรงนี้ก็เป็นอีกจุดที่ค่อนข้างที่จะไม่ไหวเหมือนกันในฟอร์มทุกทั้ง3คนเลยในวันนี้นะครับโตนาลี่เนี่ยอาจจะดูพยายามจะแบกได้มากกว่าเพื่อนหน่อยนะครับแต่ก็ หลายๆครั้งเนี่ยมันก็ดูจะ overload เขาจนเกินไปนะครับจนก็รับหน้าที่ตรงนี้ไม่ไหว วันนี้ก็เลยแบบแพ้กับทางคริสตี้ที่ถือว่าปะทะกันได้ดีเลยนะครับตัวนี้ผมว่าตัวบอลหมัดตรงกลางที่เด่นๆก็จะเป็นเขานี่แหละอดัมก็จะปิดทองหลังพระยืนต่ำกว่าหน่อยก็ถือว่าเป็นการสู้กันที่บอลหมัดตัวนี้ผมว่ากลางเนี่ยอาจจะ ดูเหลื่อมๆกว่านะครับพอแดนหน้ามันมีตัวบนที่กดมาก่อนแล้วตรงกลางก็ทำงานง่ายขึ้นของบอลหมัดนะครับภาพเหมือนจะออกมาเป็นประมาณนี้ไป ส่วนแดนบนของนิวคาสเซิลวันนี้ก็เดี๋ยวในแต่ละคนเนี่ยถือว่าดูไม่จืดเลยนะครับก็จะเป็นกอร์ดอนอีซักตัวความหวังเนี่ยถือว่าต้องมาหยุดกันที่วันนี้เลยนะครับจากฟอร์มที่กำลังมาของทั้งคู่เลยนะครับอีซักก็ต้องหยุดการยิงที่8นัดติดในลีกไว้ที่เท่านี้นะครับถือว่าวันนี้เนี่ยเงียบแบบไม่มีโอกาสง้างยิงเลยก็ว่าได้ใน open play นะครับถ้าตัดช็อตฟรีคิกออกไปเป็นวันที่โอ้โหถือว่า เงียบแบบจัดๆเลยนะครับต้องแบบ หนักมากวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ไม่ใช่ของเขานะครับส่วนกอร์ดอนก็เหมือนกันนะครับไม่ได้เล่นอะไรที่ถนัดเลยส่วนเมอร์ฟี่ก็ตามนั้นนะครับ ผมมองว่าวันนี้จะโทษเขามากก็ไม่ได้นะครับว่ากลับไปเป็นร่างเดิมแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าทั้ง3คนเนี่ยคือมันมีปัญหาจากการขึ้นบอลหลังมากลางทีนี้หน้าเป็นหมันไปเลยก็ว่าได้นะครับทั้ง3คน วันนี้นิวคาสเซิลก็เนี่ยปันพังหมดเลยนะครับภาพรวมเป็นประมาณนี้ไปส่วนบอร์นมัธก็ชมการเล่นของทีมเลยนะครับ คือผมชมว่าตรงที่ว่าเขาเนี่ยมันระบบวางมาประมาณ2ปีของอิราโอล่าเนี่ยเห็นผลละนะครับคือตัวเจ็บเยอะมากจริงๆต้องบอกเลยนะครับแต่แบบยันอยู่แล้วผู้เล่นเนี่ย11คนแทบ90นาทีเลยก็ว่าได้นะครับมีเจฟบิสันเนี่ยลงมาที่82คนเดียวที่พอจะเป็นตัวดาวรุ่งมีประสบการณ์เล็กน้อยอยู่บ้างเนี่ยนะครับที่เหลือนี่คือความฟิตความการเล่นมีแบบมาตรฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีแล้วก็ยันอยู่ยาวๆเลยวันนี้ผมค่อนข้างชื่นชมกับทั้งทีมเลย จริงๆนะครับคือดีทุกแนวแดนหลังเนี่ยก็ดีฮุยเซนก็ดีแบบสมคำล่ำลือเลยนะครับที่แบบไปมงแมนยูมาวันนั้นมงสเปอร์มาอย่างเงี้ยนะครับแล้วแบบมีทรงในการเล่นที่ดีเลยออกบอลได้อะไรเงี้ยครับวันนี้ ผมเพิ่งดูกับตาเป็นเกมแรกเลยนะครับหนังที่แบบผ่านหูมาบ้างครับว่าเกมยูเวนตุสโรม่าฤดูกาลที่แล้วว่าเป็นดาวรุ่งที่มีชื่ออะไรเงี้ยนะครับโหถือว่า ดูหน่วยก้านดีเลยสำหรับฮุยเซนนะครับส่วนแบ็กวันนี้เคอร์เคสก็มีผลงานนะครับมียิง1ประตูไม่แพ้ลูอิสฮอลเลยนะครับพอได้แอสซิสต์ถือว่าเป็นแบ็กซ้ายที่ถือว่า กำลังแรงทั้งคู่ในลีกแล้วก็มีผลงานกันทั้งคู่วันนี้นะครับส่วนนี้ก็โอเคเลยส่วนทางขวาคุกก็แก้ขัดได้ดีนะครับแม้จะไม่ใช่ตำแหน่งถนัดเต้าตัวที่ปกติจะเป็นกลางรับซะมากกว่าวันนี้ก็เนื่องจากขาดแบ็คขวาก็เล่นตรงนี้ได้ไม่เคอะเขินนะครับเจอกอร์ดอนก็เงียบเลยนะครับจากการที่เป็นระบบของทีมที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ช่วยส่งเสริมแต่ละคนให้ดีเนี่ยขนาดเล่นตำแหน่งไม่ถนัดก็ยังโอเคเลยนะครับ ตรงกลางก็ชมไปแล้วนะครับส่วนแดนหน้าเนี่ยผมก็โอเคทุกคนเลยนะครับมันเชื่อมกันได้หมดไม่ว่าจะเป็นไคเวิร์ดเซเมนโยออตาล่าบุ๊กนะครับเรียกได้ว่ามีผลงานทุกคนนะครับไคเวิร์ดยิง3จ่าย1เซเมนโยแอสซิสต์ไป1นะครับออตาล่าก็จ่ายไป1เหมือนกันแล้วเกือบจะมีประตูด้วยถ้าจังหวะโทนาลี่บอลไม่ออกไปก่อนนะครับเดวิดบรูคพอกลับมาจากการยืมตัวรอบนี้เนี่ยดูจะค่อนข้างมีความมั่นใจมากขึ้นพอสมควรเลยจากที่ตอนแรกเหมือนจะมีอาการป่วยอะไรที่แทรกซ้อนมาผมจำโรคเขาไม่ได้ละแต่พอกลับมารอบนี้ดูจะมีความมั่นใจที่ดีขึ้นมากๆเลยนะครับในช่วงที่ตัวเจ็บเยอะแบบนี้เขาก็มาฉวยโอกาสได้ดีเลยนะครับทำให้เนี่ยมันการแข่งขันถ้าสมมติตัวหลักๆกลับมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับก็เป็นทีมที่น่าสนใจแบบไม่แพ้กันเลยนะครับในตอนนี้กับการแย่งพื้นที่ฟุตบอลยุโรปจากบอร์นมัธนะครับเพราะว่าการชนะในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจี้นิวคาสเซิลมาอยู่1คะแนนเท่านั้นนะครับแล้วก็ได้ประตูได้เสียมาพอสมควรได้ในวันนี้นะครับลบช่องระยะห่างของนิวคาสเซิลเนี่ยมาได้3ก็เท่ากับว่าตอนนี้นิวคาสเซิลก็โดนลบมาเกมนี้เหลือแค่บวก12ส่วนบอร์นมัธบวกเพิ่มมา10ก็ต้องบอกว่าเดือดเดือดนะครับตั้งแต่อันดับ4นิวคาสเซิลเนี่ยไปจนถึงอันดับ8ของแอสตันวิลล่าเนี่ยตอนนี้ห่างกันแค่3คะแนนเท่านั้นในพื้นที่ฟุตบอลยุโรปนะครับก็ถือว่าดูกันยาวๆเลยว่าทีมไหนเนี่ยจะยืนระยะได้ดีกว่ากันนะครับยังมีทีมใหญ่แบบซิตี้เชลซีที่ ตอนนี้แผ่วแต่อนาคตอาจจะกลับมาดีก็ได้นะครับแบบซิตี้เนี่ยเสริมมา3ก็ถือว่าลุ้นมันเลยนะครับแต่พื้นที่ top four เนี่ยก็มาดูกันยาวๆต่อไปนะครับส่วนนิวคาสเซิลการแพ้วันนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ทีมเสียโมเมนตัมพอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับแต่ยังมีความโชคดีอยู่ในนั้นบ้างเพราะว่าเกมหน้าเนี่ยจะไปเยือนบ๊วยแบบเซาท์แฮมป์ตันนะครับซึ่งต้องบอกว่าปีนี้ชนะไปแค่เกมเดียวเท่านั้นในฟุตบอลลีกก็อาจจะพอเป็นข้อดีอยู่ให้เห็นอยู่บ้างในวันนี้นะครับก็ถือว่า เกมรับวันนี้ก็แสดงให้เห็นอยู่แล้วนะครับว่า มันยังไม่ใช่แบบ เกมที่พวกเขาเนียบซะทีเดียวนะครับที่ชนะมา6เกมก่อนหน้านี้เนี่ยคือมันเป็นจังหวะฟุตบอลโมเมนตัมที่กำลังมาจริงๆแล้วก็เหมือนกับมีสัญญาณไกลๆมาก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะครับวันเจอสเปอร์เนี่ยก็พอเจอเกมรุกที่ปราดเปรียวเนี่ยก็เสียประตูมาเกมนึงเหมือนกันแล้วเกมวูฟเนี่ยต้นเกมก็ลักษณะคล้ายๆเกมวันนี้เลยนะครับแต่ต้องบอกว่าบอร์นมัธเนี่ยพวกเขามีความคมมากกว่าวูฟแฮมตันในวันนั้นก็เลยเป็นฝ่ายที่เนี่ยชนะแบบถล่มทลายไปได้ในวันนี้นะครับก็ถือว่าเนี่ยเราก็ได้เห็นบท เขาเรียกว่าบทเรียนของกองหลังนิวคาสเซิลและในวันนี้นะครับว่า วันนี้ยังคงมีแผลให้เห็นอยู่นะครับแล้วก็ตลาดไม่ปิดมกราเนี่ยอาจจะมีถ้าสมมติมันปรับอะไรได้จากพัดจับผลูเนี่ยก็อาจจะลงเลยก็ได้นะครับแต่ดูจากตอนนี้ก็อาจจะยังยากอยู่นะครับไปว่ากันซัมเมอร์ก็เป็นได้นะครับแต่ตอนนี้ พอเห็นอะไรแล้วนะครับก็ คงจะต้องปรับแก้กันต่อไปแล้วครับในเวลานี้เพราะว่าในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยมันก็มีเกมลักษณะนี้เห็นแล้วนะครับสำหรับนิวคาสเซิลที่พอแดนเบิร์นอะไรเงี้ย ถ้าเกมไหนเจอทีมที่ทางบอลดีๆพอได้นะครับแต่พอเจอแบบปาดเปรี้ยวหน่อยมันจะค่อนข้างเหนื่อยนะครับแบบมันเจอไบรตันเจอเวสต์แฮมโบเว่นอย่างเงี้ยต้นฤดูกาลก็เห็นมาแล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับมันจะมีเกมแบบนี้อยู่แล้วนะครับในบอลลีกระยะยาวเนี่ยมันจะเจอกับเกมที่เจอ ลักษณะ แต่ละทีมที่ต่างกันไปนะครับซึ่งวันนี้นิวคาสเซิลเจอแบบนั้นก็ถือว่าตามระเบียบไปนะครับไปว่ากันต่อเกมหน้าที่ถือว่ายังเรียกโมเมนตัมกลับมาได้ดีอยู่นะครับเพราะว่าเจอบ๊วยก็ถ้ากลับมาได้ผมว่าก็ยังพอจะ run ช่วงเบรกที่ดีของเขาต่อไปได้อยู่นะครับ ภาพรวมอ่ะวันนี้ก็ขอจบที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครฟังมาจนถึงนี้ด้วยแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับถ้าหากชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบาบอลในการคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางทางด้านล่างเลยนะครับหรืออยากระบายอะไรกันก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ